เราจะมาหาชื่อให้ตัวนี้กันนะ มันชื่ออะไรดีวะ โอเคเท่ๆหน่อยเด้อ เออ ตัวอื่นมีชื่อหมดแล้วไอ้ตัวนี้ชื่ออะไรดีวะ มันชื่ออะไรดี มันชื่ออะไรดี ฝากไปคิดชื่อมันด้วยนะ แล้วกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาเยอะๆไม่ต้องไลค์ก็ได้หรือติดตามก็ได้ แต่ไม่ต้องไลค์นะ ไม่ต้องไลค์ก็ได้ แต่เอาคอมเมนต์หน่อย กูคิดชื่อไม่ออกมันแล้ว กูคิดชื่อไม่ออก กูคิดชื่ออีตัวนี้ไม่ออกจริงๆ มีความคิดเห็นว่าไง ไอจรวด กูไม่รู้อะกูไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไร อ้าวไปเรียกไอ้นั่นมาดิ โอเคได้เดี๋ยวกูเรียกมา หมายถึงไอ้ตัวที่เคยไปร่วมสงครามไอ้ไก่นั่นนะ เออใช่ใช่ใช่โอเคเดี๋ยวกูไป รอแป๊บนึง เฮ้ยมึงมาได้แล้วไอ้เหี้ย คนเขาเรียกหามึงอะ อ๋อเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไป กูเหมือนกันกับไอ้เหี้ยมแต่กูไม่ใช่เหมือนมันเพราะกูนิสัยไม่ค่อยดีเพราะกูนิสัยไม่ค่อยเหมือนมัน เข้าใจไหมคะคลิปนี้ยาวน่าจะ3 นาทีได้ แต่งั้นอดทนดูไปก่อนนะเพราะนี่คือคลิปที่ยาวที่สุดสำหรับกู ไม่รู้นะว่ามันจะมี1 ชั่วโมงหรือเปล่า ที่รู้ๆคือ น่าจะยาว3 นาทีมั้งนะแต่ที่รู้ๆคือตอนนี้1 นาที 31 วิเอ้ย34 วิแล้วมั้ง แล้วก็ในตอนนี้ กูคิดชื่อมันไม่ออกเหมือนกันว่ะแม่งกูอุตส่าห์ประดิษฐ์มันขึ้นมาแต่กูคิดชื่อมันไม่ออกอ้าย มีความคิดเห็นว่าไงไอ้ปืน กูไม่รู้ยิงกระสุนออกมาเป็นสีฟ้าไอ้เหี้ยหลายๆคนเขาอยากเห็นด้ามที่จับมึงว่ะอ่ะ เนี่ย เป็นแฉลงงัดได้เลยเนี่ย เอาล่ะไอ้ปืนแมกนัมมาดิ อะไรเหรอ มึงกระสุนสีอะไรสีเขียว โอ้สีต่างเลยเนี่ย แมกนัม มันก็ต้องเป็นชื่อมันคิดไม่ออกจริงๆว่ะแม่งสไตล์มันคืออะไรวะฝึกส่วนมึงเหมือนกับแมกนัมอ่ะใช่ใช่ใช่ทุกคนอาจจะไม่เห็นจริงๆนะเพราะว่ามันออกมาจริงๆฮะ ไม่เห็นช่างมันกูไม่สน และอีกอย่าง นึงนะอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดชอบด้วยนะ เอ้ยเดี๋ยวนะกูบอกว่าไม่ต้องกดก็ได้ไม่ต้องกดหรอก โอเค โอเค คลิปนี้กูรู้แล้วว่ามันอร่อย 4 นาทีแน่นอน เออ ใช่วะ ไอ้เหี้ย มึงมาได้แล้ว ไอ้เหี้ย ไอ้มึงมาได้แล้ว มึงมาได้ว้ายเฮ้ยเอ้ยมึงมาได้ เฮ้ยมึงมาได้แล้วมึงยังไม่ออกกล้องเลยเอาคลิปนี้กูมีบทแต่ละไม่ว่า ไอ้นั่นด้วยนะ เออไม่รู้กูไปไม่ได้ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวทำไมเสียงมึงได้แปลกๆอ๋อ เสียงแหบว่ะโอ้โหเสียง กูนึกว่าเสียงระเบิดในสัตว์มาได้แล้วโอเคโอเคโอเคแม่ง โอเค กูมาละสภาพกู เหมือนจะเหมือนน่าจะเหมือนกับไอ้นั่น แต่มันอาจจะ ไม่ค่อยเหมือนสักเท่าไหร่ เพราะว่ากูมีกระสุนสีแดง กูชื่อว่าแม็กแสงนึกว่าแม็กแสงไม่ใช่ว่าแม็กแสงเพราะว่ากูชอบแสงคนอื่น เอาดิ นี่4 นาทีแล้วเหรอ ปิดคลิปได้เลยปะเนี่ยไม่อะ เอาละอีเชลงเอาละอีคอยาว ว่ายังไง เอามึงไม่เคยออกกล้องเลยนี่ ใช่ใช่ใช่กูไม่เคยออกกล้องเลยกูเป็นตัวละครลับที่เคยโผล่ใน กูไม่บอกหรอกนะแต่ที่รู้ๆกูออกมาตั้งนานแล้ว เป็นไง เหมือนไปละ อ่ะ เอาล่ะไอ้แมงมุมมึงมาตั้งแต่ตอนแรกแหละ ไอ้แมงมุมหนีไปไหน กูไม่ค่อยมีบทแต่ที่รู้คือกูก็คิดชื่อไอ้นั่นไม่ออกเหมือนกันว่ะ เมื่อกี้มึงไปทำอะไรมากูก็ไม่รู้เหมือนกันกูไปชิงไงมานั่งไอ้สัตว์ โอเค ไอ้ปืนไอ้สี ไอ้ไฟไอ้จิ้วมึงมาได้แล้วไอ้จิ้ว โอเคกูมาแล้ว นี่เหมือนกันเด้แต่กูเคยปรากฏตัวไปที่สองตอน แต่ว่า ตอนนี้มันเวลา5 นาทีแล้วอ่ะ เอาละนะเราจะปิดคลิปภายใน3 2 1ปิดคลิปแล้วบ๊ายบาย